สิบเจ็ดพฤศจิกาปอปามาขายเหรียญ อี พี ที่ สามสิบแปด ขอต้อนรับบรรดาชาวนักสะสมเหรียญกระสาบทั้งท่านหญิงท่านชายทุกคนทุกท่านเลยเนาะอืมเข้าสู่ อี พี ปอปามาขายเหรียญฮะตรงกับวันที่ สิบเจ็ด เดือนพฤศจิกายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปอปามาขายเหรียญเป็น อี พี ที่ สามสิบแปด อ่ะก็สวัสดี เอฟ ซี ทุก เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเช่นเคยเนาะอืมวันนี้ฟังปอปาทักทายบรรยายไปแล้วก็สายตาก็สอดส่องมองดูเหรียญนะเผื่อว่าอืมใครหลายๆคนนั้นยังอยากจะได้อยู่สำหรับเหรียญที่ผลิตออกมามาก <laughs> แต่ปอปาอยากขายฮะเนาะก็ นักสะสมที่ส่งเหรียญให้ช่องปอปาส่งเหรียญหลักๆมาท่านผู้ชมก็ยังยืนยันเหมือนเดิมเนาะเขาก็ขอติดเหรียญแบบนี้มาเนาะอ่ะปอปาก็จะพยายามรับช่วยไว้แล้วก็จะพยายามขอร้องให้ เอฟ ซี เนี่ยช่วยช่วยแบ่งปันเหรียญจากช่องของปอปาไปเนาะปอปาก็จะได้ช่วยรับมาก็เรียกวนท่านผู้ชมเนาะเนาะวนน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าอ่ะก็ประมาณนั้น เราเริ่มกันเลยไหมเนาะเผื่อว่าใครหลายคนดูแล้วก็จะได้ไปทำ ธุรกิจทำงานทำการส่วนตัวงานประจำกันเนาะก็เริ่มกันเลยดีกว่า ด้านบนฮะบนสุดเป็นเหรียญ เป็นเหรียญอ่าหนึ่งบาทท่านผู้ชมฮะหนึ่งบาทหมุนเวียนปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์จำนวนการผลิตก็สักห้าร้อยกว่าล้านเหรียญอ่ะเนาะใครอยากได้ฮะเหรียญละสามบาทเหรียญละสามบาทแถวบนสุดท่านผู้ชมฮะ ลองลงมาฮะแถวที่สองก็เป็นเหรียญหนึ่งบาทหลังวัดพระแก้วรูปแบบพระเศียรใหญ่ โอเคฮะซึ่งผลิตออกมาสี่โค้ดโค้ดยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดอันนี้ปะปา ปะปาอาพยายามบรรยายให้ฟังให้ดูเนาะอ่ะ ทั้งทั้งสี่โค้ดเนี่ยท่านผู้ชมฮะก็มียอดจำนวนการผลิตออกมาเยอะฉะนั้นอ่ะ ผ่านใช้เช่นเดียวกันฮะใครอยากได้เหรียญละห้าบาทโอเคเนาะเหรียญละห้าบาท เรามาดูแถวที่สามกันอีกนิดหนึ่งท่านผู้ชมฮะขยับลงมาอีกนิดหนึ่งก็เป็นเหรียญ หนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้า สองพันห้าร้อยห้าหลังตราแผ่นดินใครอยากได้ฮะรู้สึกว่าน่าจะประมาณเหรียญหนึ่งก็ประมาณหกบาทท่านผู้ชมฮะเนาะราคานั้นยังสูงกว่าสองอ่าสองปีพศนี้สำหรับปีศูนย์ห้าหลังตราแผ่นดินเป็นหนึ่งบาทขนาดใหญ่เช่นเดียวกันท่านผู้ชมฮะอ่ะโอเคเนาะเหรียญละหกบาทฮะ มามามาช่วยปะปาหน่อยเร็วช่วยปะปาหน่อยเร็วลองลงมาฮะท่านผู้ชมแถวที่สี่ นับลงมาเป็นแถวที่สี่เป็นเหรียญหนึ่งบาทพญาครุฑปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเหรียญละสามสิบบาท ใครอยากได้ฮะใครอยากได้ก็สามารถติดต่อทางไลน์หน้าจอนะสำหรับผู้ติดตามช่องของปอปาใหม่ๆเนี่ยนะนักสะสมใหม่ๆที่อยากจะเข้าเข้ามาร่วมนะฮะเข้ามาร่วมเป็น ผู้ติดตามเป็นผู้ซื้อผู้ขายในช่องของปอปาก็เพิ่มไลน์หน้าจอได้เลยนะฮะโอเคเนาะ ต่อมาฮะจบจากหนึ่งบาทพญาครุฑปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเราขยับมาดูเหรียญสองบาทที่ระลึกสภาพผ่านการใช้งานฮะ แต่ปอปาก็พยายามจัดให้เดินถึงครึ่งทางที่จริงแล้วผลิตออกมาทั้งหมดสี่สิบเอ็ดวาระปอปาจับมาได้จัดมาได้ยี่สิบวาระพอดีก็เดินครึ่งทางครึ่งชุดท่านผู้ชมฮะอ่ะ ยังไงดีเอ่ยเนาะก็เหรียญละสิบบาทแล้วกันเนาะเหรียญละสิบบาทเพราะว่าถ้าขายเหรียญเดี่ยวๆก็แปดบาทสิบบาทแล้วล่ะนี่ปอปาจัดไว้ให้เนาะก็รีบสะสมตั้งแต่ตอนนี้นะฮะหนึ่งล้านเหรียญท่านผู้ชมผลิตน้อยที่สุดฉะนั้นมีโอกาสที่จะ ครอบครองเป็นชุดเนี่ยมีเพียงหนึ่งล้านท่านเท่านั้นเอง สำหรับจะได้เหรียญสองบาทที่ระลึกเป็นชุดโอเคนะฮะน้อยที่สุดหนึ่งล้านเหรียญเดี๋ยวปอปาจะทำคลิปให้ดูว่ามีวาระไหนบ้างที่ผลิตออกมาหนึ่งล้านเหรียญโอเคเนาะเขาไม่แรงท่านผู้ชมฮะเขาไม่แรงต้องบอกตรงๆนะสี่สิบเอ็ดวาระเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมว่า ไม่มีวาระไหนที่จะ ผลักดันตัวเองขึ้นมาได้เลยเนาะก็ยังซื้อขายกันราคาเหรียญนึงก็ไม่เกินเนี่ยผ่านใช้อย่างเงี้ยนะ ไม่เกินสามบาทสี่บาทเท่านั้นเองโอเคนะฮะเนาะเหรียญละสิบบาทฮะ ครึ่งชุดยี่สิบวาระไม่ซ้ำโอเคเนาะก็ลองไปพิจารณาลองไปปรึกษาใจตัวเองดูว่าพอจะรับไหวไหม ต่อมาท่านผู้ชมฮะอ่ะเราได้มากันมีมาหนึ่งชุดสำหรับเหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกฮะสิบหกวาระสภาพผ่านการใช้งานเนาะถ้าผ่านการใช้งานระดับนี้อ่ะใครอยากได้ฮะชุดละห้าร้อยจับจองนะท่านผู้ชมนะจับจองอย่าไปร้อยกระแสขึ้นมาพรวดพลาดผลักดันนิยมขึ้นมาแล้วถ้าไปซื้อเหรียญอาจจะไปซื้อชุดละเก้าร้อยชุดละพันกว่านะ ปอป่าว่าถ้าใครใคร สะสมเหรียญหรือว่าซื้อไปกักตุน ไว้เก็งกำไร ขณะที่ขาเหรียญลงเนี่ยปอป่าว่าเป็นผู้ที่ค่อนข้างจะมีดุลพินิจค่อนข้างจะชัดเจนแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเป็นเรื่องธรรมดาฮะเนาะขณะที่ได้รับความนิยมนั้นคนเราถึงจะแพงไม่ว่าจะเป็นสินค้าอะไร คนเราก็ยอมจ่ายฉะนั้นก็ใครที่อืม <laughs> ยังไงดีฮะนะมีความความรู้ตรงนี้พอก็ลองลองจับดูฮะชุดละห้าร้อยนี่หาไม่เจอแล้วนะฮะเนาะแต่ปอปาก็ อาจจะปล่อยไปได้บ้าง อ่ามีนักสะสมเนี่ยเข้าเข้าเข้ามาขอชุดละห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยก็มีท่านผู้ชมฮะโอเคเนาะจบจากหนึ่งบาทที่ระลึกสิบหกวาระ เรามาดูฮะท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญห้าบาทที่ระลึก ห้าบาทที่ระลึกพระราชินีผมมวยอ่ะพูดกันง่ายๆเลยเนาะ ห้าบาทที่ระลึกฮะมีกันอยู่ไม่กี่วาระแต่ก็เป็นสภาพผิวที่สวยอยู่เนาะเหรียญละสิบห้าบาทอ่ะ เหรียญละสิบห้าบาทถ้าปอปาทำรายการเหรียญราคาเหรียญผิดไปก็ต้องขอกราบประทานอภัยปอปาจำไม่ได้จริงๆเนาะเพราะว่าถ้าหลายรายการเนี่ยปอปาอาจจะจำราคาไม่ได้ อ่ะสิบห้าบาทนั่นแหละท่านผู้ชมนะสิบห้าบาทถ้าพิ้วๆวิงวิงก็ค่อยว่ากันใหม่เนาะประมาณนั้น ตรงนี้เป็นเหรียญยี่สิบบาทที่ลึกท่านผู้ชมฮะ เหรียญยี่สิบบาทที่ลึกอ่ะมีกันอยู่ประมาณเนี้ยวันละท่านผู้ชมฮะอ่ะเนาะก็ดูเอาเนี่ยอ่ะเหรียญละสามสิบบาท เหรียญละสามสิบบาท โอเคนะฮะถือว่าเป็นเหรียญที่มีราคาค่อนข้างจะไม่แพงนะท่านผู้ชมนะ จะไม่แพงอนาคตเนี่ย ถ้าทราบข้อมูลจำนวนการผลิตกันจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าไปเปรียบเทียบกับเหรียญชนิดราคาอื่นท่านผู้ชมฮะ รับรองเลยว่าราคาสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบเนี่ยต่อให้เป็นเหรียญวาระที่ผลิตออกมาเยอะเนี่ยก็จะซื้อหากันไม่ได้อนาคตนะฮะ อันนี้ปอปาสันนิษฐานแต่จะเมื่อไหร่ปอปาไม่มั่นใจโอเคเนาะก็สำหรับเหรียญยี่สิบบาทที่ลึกท่านผู้ชมฮะ ผ่านการใช้งาน กับไม่ผ่านการใช้งานแต่ปอปาตีให้ผ่านการใช้งานทั้งหมดเลยคือเหรียญชุดกาญจนาฮะเริ่มจากหนึ่ง สตางค์มาจบที่ สิบบาทกาญจนาท่านผู้ชมฮะ ปอปาจะขายให้แบ่งปันให้ในสภาพผ่านการใช้งานโอเคไหมฮะ เดี๋ยวปอปาแจ้งให้ฟังว่าเหรียญไหนไม่ผ่านการใช้งานนะ หนึ่งสตางค์ห้าสตางค์สิบสตางค์ห้าสิบสตางค์เนี่ยมาวิ่งวิ่งเลยท่านผู้ชมแล้วก็ สองบาทกาญจนาอันนี้ไม่ผ่านการใช้งานนะฮะห้าบาทกาญจนา โอเคไหมฮะที่ผ่านการใช้งานก็จะมีสิบบาทกาญจนา กับ อ่า อะไรเอ่ยฮะอ่าหนึ่งบาทกาญจนาท่านผู้ชมนะ หลังจากนั้นเนี่ยเนี่ยนะท่านผู้ชมโอเคไหมฮะ ไม่ผ่านการใช้งานมีผ่านการใช้งานอยู่สองชนิดราคาสิบกับหนึ่งบาทเท่านั้นเองอะปกติถ้าไม่ผ่านการใช้งานในชุดหนึ่งก็จะร่วมร่วมสองร้อยแต่ปปาขายให้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท นะ ไม่ได้คิดค่าไม่ผ่านการใช้งานเลยนี่ ยู เอ็น ซี เลยท่านผู้ชมเพิ่งเพิ่งถอดรหัสมาจากเจ้าของเดิมใหม่ๆเลยนะเนี่ยนะ ปกติตรงนี้ก็ร้อยหนึ่งอยู่แล้วฮะสามเหรียญเนี่ย อ่ะลองพิจารณาดูนะฮะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวันนี้แต่ถ้าปปานำ ยู เอ็น ซี เข้ามาเจอกันทั้งหมดเมื่อไหร่นะฮะรับรองว่าราคาสองร้อยขึ้นกว่าอยู่แล้วล่ะนะเอาง่ายๆเลยเนาะจบที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเรามีกันอยู่หนึ่งชุดสองชุดเรามีกันอยู่สามชุดท่านผู้ชมฮะ สามชุดร้อยชุดร้อยเจ็ดสิบบาทชุดละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทโอเคเนาะชุดกาญจนาอ่ะตรงเนี้ยได้มาอีกชุดหนึ่งก็คือ อืมปีพศสองพันห้าร้อย หนึ่งบาทห้าร้อย โอเคนะฮะห้าสิบสตางค์ยี่สิบห้าสตางค์ อ่าประมาณนั้นไล่ลงมาเอาไงดีเอ่ยท่านผู้ชมพอปางงแล้วท่านผู้ชมฮะโอ้โหงงแล้วท่านผู้ชมอ่ะไล่กันมาห้าจากห้าสตางค์สิบสตางค์ยี่สิบห้าสตางค์ห้าสิบสตางค์แล้วก็หนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อย สภาพไม่ผ่านการใช้งาน โอเคไหมฮะเมื่อวานปอปาจัดไปชุดละสี่ร้อยอยู่หนึ่งชุดวันนี้ฮะปอปาอืมมาตามใจ เอฟ ซี มีท่านหนึ่งฮะอ่ะ ไลน์มาอยากจะได้ขอสักชุดละสามร้อยห้าสิบมีไหมอ่ะงั้นปอปาจัดให้ไปเลยฮะลงราคาให้ห้าสิบบาทสำหรับชุดนี้ ชุดละสามร้อยห้าสิบปกติธรรมดาชุดละสี่ร้อยสำหรับ ชุดปีพศสองพันห้าร้อย สวยสุดเลยท่านผู้ชมนี่ สุดยอดเลยฮะเหรียญนี้โอเคนะฮะอ่ะชุดละสามร้อยห้าสิบ ใครดูแล้วไม่เข้าใจ ก็สามารถรีกลับไปดูอีกรอบหรือว่าหลายๆรอบเพื่อความเข้าใจของท่านหรือไม่ก็ท้ายที่สุดก็ไปลงที่น้องแอดมินแล้วกันเนาะท่านผู้ชมฮะ ตระกูลครุฑฮะ สี่เหรียญสี่พศ หนึ่งชุด สองชุดอ่ะสองชุดด้านบนสภาพผิว เขาจะเก่ากว่าสามชุดข้างล่าง เข้าใจไหมฮะสองชุดด้านบนหนึ่งชุด สองชุดสภาพจะเก่ากว่า สามชุดด้านล่าง โอเคไหมฮะ อ่ะสองชุดด้านบนฮะปอปาให้ไปเลยปกติจากอ่าสองร้อยร้อยอ่าร้อยเก้าสิบวันนี้ปอปาขอเร็วเลยนะฮะชุดละร้อยแปดสิบมีอยู่สองชุดนะฮะ โอเคนะมีอยู่สองชุดหาไม่มีอีกแล้วนะฮะจัดชุด นะแต่สภาพเขาก็ ไม่ไม่เต็มไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยพูดภาษาบ้านปอปา <laughs> อ่าวันนี้ลงให้เลยนะ อ่าเมื่อวานนี้ปอปาจัดจำหน่ายไปแบ่งปันไปในชุดละร้อยเก้าสิบสภาพแบบนี้นะฮะวันนี้ขอร้อยแปดสิบฮะมีอยู่สองชุด มีอยู่สองชุดแต่ท่านผู้ชมฮะสามชุดด้านล่าง สามชุดด้านล่างอ่ะตรงนี้นะฮะ สภาพผ่านใช้เดิมๆหนึ่งชุด สองชุด สามชุดตรงนี้สามชุดด้านล่างชุดละสองร้อยง่ายๆเลยนะฮะโอเคเนาะ ชุดละสองร้อยมีอยู่สามชุดชุดละร้อยแปดสิบมีอยู่สองชุดโอเคไหมฮะเราเดินทางมาถึง นาทีสุดท้ายของ อี พี นี้แล้วฮะเนาะฝากกันนิดนึงฮะสำหรับเหรียญห้าบาท หมุนเวียน หายากอันดับที่สองท่านผู้ชมฮะ หายากอันดับที่สองปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก เนาะ ใครอยากได้ฮะเหรียญนี้สภาพสวยอันนี้ตั้งราคา ซื้อขายไปเท่าไหร่เนี่ย หกห้าท่านผู้ชมนะสภาพสวยนะหกร้อยห้าสิบเอาใครที่ว่ายังไม่มีท่านผู้ชมดูนะฮะอ่ะนะ ก็ผ่านใช้นั่นแหละนะ แต่ว่าสภาพผิวเขายังดีขอบเขายังสวยปอปาก็พยายามเช็คแล้วแหละนะ อืมท่านผู้ชมฮะเหรียญที่ติดอันดับปอปาก็อยากให้ราคาเขาติดอันดับตามไปด้วยนะคือช่องของปอปานั้นอาจจะเป็นการซื้อขายค่อนข้างราคาสูงนิดหนึ่งเพราะปอปาก็พยายามจะผลักดันให้คนขายเหรียญนะฮะท่านผู้ชมนะ ได้ขายของในราคาแพงๆในช่องของปอปาเผื่อไปจับเหรียญมาเนี่ยมาตกทอดช่องปอปาเนี่ยก็จะได้มีราคา มีกำไรบ้าง <laughs> จะเปลี่ยนไปได้ไหมอ่ะโอเคนะฮะ ปอปา จำหน่ายขายให้แบ่งปันให้ หกร้อยห้าสิบบาทมีกันอยู่เหรียญเดียวครับปอปาไม่ได้รับเข้ามาเยอะนะปกติเหรียญเด็ดๆก็ไม่ค่อยเข้าช่องของปอปาด้วยล่ะนะปอปาก็ถือว่ามีน้อยนะไม่ได้กักตุนต้นทุนอะไรสักเท่าไหร่ปอปาก็เลยตัดสินใจว่าพยายามจะผลักดันให้เขามีราคาสูงขึ้นเท่าที่จะทำได้โอเคเนาะ อี พี นี้ปอปามาขายเหรียญตรงกับวันที่สิบเจ็ดเดือนพฤศจิกายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเดินทางมาถึง นาทีสุดท้ายสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณสำหรับเจ้าของเหรียญที่ส่งเหรียญมาแบ่งปันให้ช่องของปอปาขอบคุณสำหรับนักสะสมไม่ว่าจะเป็นนักสะสมเดิมๆหรือว่านักสะสมหน้าใหม่ๆที่เข้ามาติดตามแล้วก็มาแบ่งปันเหรียญในช่องของปอปา ขอบคุณสำหรับนักสะสมใหม่ๆนะน้องแอดมินแจ้งว่ามีนักสะสมใหม่ๆนั้นเข้ามาทั้งหน้าช่องแล้วก็หลังไมค์โอเคนะขอบคุณมากๆเลยแล้วฝากขอบคุณเป็นบรรดานัก คอมเมนต์ <laughs> ทุกคู่ทุกคนเลยฮะนะปอปาไม่ได้ทอดทิ้งแต่ว่ายิ่งนานวันเนี่ยเหมือนงานของปอปาก็มากขึ้นแต่ปอปาก็มีความสุขฮะแต่ก็ไม่เคยลืมชาวคอมเมนต์เมื่อเช้าก็พยายามเข้าไปตอบไปพูดคุยแล้วแหละแต่อาจจะทิ้งไว้ประมาณวันหนึ่งถึงสองวันก็มีท่านผู้ชมฮะแต่ก็อภัยให้ปอปาเนาะถือว่า ปอปานั้นจะได้มีช่องทางเดินที่แม่นยำมีความมาตรฐานยืนอยู่คู่กับ เอฟ ซี ไม่ว่าจะเป็นบรรดาชาวคอมเมนต์บรรดาชาวนักสะสมผู้ซื้อและผู้ขายฮะก็ขอบคุณสำหรับนักสะสมที่เข้ามาติดตามช่องของปอปาใหม่ๆใครที่เข้าไลน์ไม่เป็นอยากซื้ออยากขายเหรียญฮะปอปาแนะนำเลยว่าให้ลูกหลานหรือว่าญาติมิตรข้างบ้าน สร้างรายให้ฮะเมื่อเช้าก็ปอปาเข้าไปดูในคอมเมนต์ว่าอยากอยากจะเข้ามาพูดคุยซื้อขายเหรียญแต่เข้าไลน์ไม่เป็นอะไรประมาณนั้นก็ปอปาเข้าใจฮะเนาะโอเคนะฮะก็ให้คนข้างบ้านหรือว่าลูกหลานนะฮะ เพราะว่าเข้าไลน์ครั้งเดียวก็คือจบเดี๋ยวฝั่งนี้จะจัดการให้ในการอ่าอืมเพิ่มเพื่อนเอ่ยอะไรเอ่ยนะจะได้ส่งเหรียญหรือว่าอยากได้เหรียญอะไรก็เราซื้อขายผ่านไลน์นะฮะฝากบอกนิดนึงเกือบจะลืมท่านผู้ชมฮะสำหรับนักสะสมที่ สำหรับนักสะสมที่จะถือเหรียญ หอบเหรียญเดินทางมาช่องของปอปานะฮะปอปาฝากบอกตรงนี้เลยว่าอย่าไปเชื่อใครๆว่าปอปาเปิดรับซื้อหน้าร้าน ปอปาบอกเลยนะว่าปอปาไม่มีหน้าร้าน น่าจะเป็นอีกปีสองปีข้างหน้าถ้าหากปอปาเปิดซื้อหน้าร้านเมื่อไหร่ปอปาจะแจ้งให้ทราบตอนนี้ปอปาไม่เปิดรับซื้อทางหน้าร้านฉะนั้น ท่านดูคลิปของปอปาเนี่ยปอปายังไม่เคยเอ่ยเลยว่าใครที่อยากเอาขายเอาเอาเหรียญมาขายหน้าร้านนี่มาได้เลยไม่มีนะฮะปอปาไม่ได้บอกผ่านว่าปอปาเปิดช่องรับซื้อทางหน้าร้านปอปาซื้อขายผ่านไลน์อย่างเดียวฉะนั้น หากท่านฟังผิดก็ฟังใหม่ในคลิปนี้ว่าปอปาไม่ได้เปิดรับซื้อหน้าร้าน บางท่านเมื่อวานนี้มาจากเชียงใหม่เลยใช่ไหม ไม่ใต้ใต้นี่ต่างหากนะเมื่อวานมาทางเชียงใหม่เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วบอกว่ามีคนบอกปอปารับซื้อหน้าร้านใช่ไหมไม่จริงนะฮะไม่จริง ปอปาไม่เคยรับซื้อหน้าร้านคือท่านผู้ชมฮะปอปาไม่อยากให้ท่านเสียเวลามาขนาดเรารับซื้อผ่านไลน์ท่านผู้ชมฮะ ยังยังดูเหรียญกันไม่รอบคอบเลยฮะถ้าท่านถือเหรียญมาเนี่ยปอปาไม่มั่นใจว่าจะเป็นเหรียญอะไรเกิดเป็นเหรียญปอปาไม่ได้รับซื้อนะท่านจะต้องถือเหรียญกลับแล้วท่านก็จะต้องมาเสียความรู้สึกกับปอปาฉะนั้นปอปาประกาศบอกตรงนี้ชัดเจนว่าปอปาไม่ได้เปิดรับซื้อหน้าร้านปอปาสงสารนักสะสมที่จะหิ้วเหรียญมาฮะ นะฉันจะต้องหิ้วเหรียญกลับจังหวัดของท่านอีกนะอย่าไปหลง เชื่อแล้วก็ดูคลิปปอปาให้แม่นยำชัดเจนนะฮะเป็นพยานให้ปอปาว่า ปอปาไม่ได้เปิดรับซื้อหน้าร้านนะปอปารับซื้อผ่านไลน์ปอปารับซื้อผ่านไลน์เท่านั้นโอเคเนาะคลิปนี้ปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณก็รบกวนเวลามากโขเลยทีเดียวเนาะส่งข่าวไปนักสะสมที่จะหอบเหรียญหิ้วเหรียญมาช่องของปอปานะฮะ อย่าเดินทางมานะฮะมาก็ไม่เจอปอปาหรอกค่ะเพราะปอปาไม่ได้เปิดหน้าร้านนะโอเคเนาะ คลิปนี้ปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ